ยินดีต้อนรับสู่เว็บไซต์ casetorich นะครับ ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ คงทราบแล้วว่าสินค้าของเว็บไซต์เราคือเคสมือถือ และท่านเองก็มีความสนใจที่จะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายเคสมือถือให้กับทางเว็บไซต์ของเราด้วยเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูภาพประกอบการจ่ายค่าคอมกันครับ
สมมุติคุณสมัครเข้ามานะครับ ก็ระบบก็จะแบ่งนะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาไว้ให้คุณนะครับ เมื่อคุณไปแนะนำคนสมัครเข้ามาได้แล้ว คุณก็จะกลายเป็น upline ระบบจะนำลูกทีมของคุณมาวางทางซ้ายมือกับทางขวามือแบบนี้นะครับ ชั้นนี้เราเรียกว่าเป็นชั้นที่หนึ่งของคุณ คุณจะมีรายได้ นะครับ คุณจะได้ค่าคอมจากการแนะนำสมาชิกเข้ามาสมัคร คนละ สามสิบห้า บาทนะครับ เท่ากับว่าชั้นนี้คุณไปแนะนำมาได้สองคนนะครับ เพราะระบบกำหนดให้คุณมีได้แค่สองคน คุณก็จะได้รับค่าคอมที่ เจ็ดสิบ บาท ทีนี้นะครับ เมื่อลูกทีมของคุณในชั้นที่หนึ่งไปแนะนำคนเข้ามาสมัครได้อีกนะครับ คนละสองคนนะครับ ชั้นนี้ก็จะมีสมาชิกเป็นสี่คน ในชั้นที่สองนี้นะครับ คุณจะได้รับค่าตอบแทน เพราะคุณไม่ได้ทำอะไรนะครับ คุณจะได้รับค่าตอบแทนค่าคอมมิชชั่น หนึ่ง บาทต่อหนึ่งคน อ่ะ ทีนี้เรามาดูชั้นต่อไปนะครับ ชั้นต่อไปเมื่อลูกทีมในชั้นที่สองไปแนะนำคนเข้ามาอีกคนละสองคนจนครบทั้งสี่คนแล้ว เราก็จะมีสมาชิกเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นแปดคน ชั้นนี้ชั้นที่สามคุณก็ยังจะได้รับค่าคอมอยู่ที่หนึ่งบาทต่อหนึ่งคนเหมือนกันนะครับ เรามาดูชั้นต่อไปกันครับ อ่า ชั้นนี้จะพิเศษกว่า หลายๆชั้นนะครับ อ่า ผมจะไม่มีรูปให้นะครับ อ่า ทุกคนพยายามตั้งใจฟังนะครับ อ่า ชั้นที่สาม ไปแนะนำสมาชิกเข้ามาอีกจนครบทั้งแปดคนนะครับ ชั้นนี้ก็จะมีสมาชิกรวมเป็นทั้งหมด สิบหก คนนะครับ คุณก็จะได้รับค่าคอมคนละหนึ่งบาท
แต่ในชั้นนี้ทางเว็บไซต์จะมีโบนัสให้กับทุกๆท่านที่มีชั้นที่สี่ ในชั้นนี้นะครับเว็บไซต์จะเพิ่มค่าคอมพิเศษให้รหัสละเก้าบาทนะครับ คนละเก้าบาท รวมแล้วนะครับในชั้นนี้ท่านจะได้รับค่าคอม
สิบ บาทต่อหนึ่งคนนะครับ ผมคิดว่าทุกคนคงจะน่าจะทำได้นะครับ เพราะว่ามันไม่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 ลึกชั้นจนเกินไปนะครับ แค่ช่วย ลูกๆทีมบริหารให้มีชั้นสี่ ชั้นที่สี่ครบสิบหกคนนะครับ คุณก็จะมีรายได้ตรง
หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ รายได้ตรงนี้นะครับ
คุณก็สามารถเอามาซื้อสินค้าของเราได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องควักเงินอีกนะครับที่เหลือคุณก็บริหารทีมให้มี ลูกทีมมากๆขึ้นเพื่อจะได้รับค่าคอมที่มากขึ้น ชั้นนี้ทุกคนคงโอเคกันแล้วนะครับงั้นผมจะพาไปดูค่าคอมในชั้นที่ห้ากันต่อเลยนะครับ ตั้งแต่ชั้นที่ห้านี้ไปนะครับระบบการการจ่ายค่าคอมนะครับก็จะจ่าย ค่าคอมเป็น step นะครับคือชั้นที่ห้าคุณจะได้รับค่าคอมหนึ่งบาทชั้นที่หกได้ค่าคอมสองบาทชั้นที่เจ็ดได้ค่าคอมสามบาท
ชั้นที่แปดได้รับค่าคอมสี่บาทชั้นที่เก้านะครับจะได้รับค่าคอมห้าบาทแล้วก็ชั้นสุดท้ายคือชั้นที่สิบนะครับคุณจะได้รับค่าคอมยี่สิบห้าบาทต่อหนึ่งคนในชั้นที่สิบนี้นะครับ ในช่วงท้ายนี้นะครับผมได้คำนวณค่าคอม ออกมาแล้วนะครับให้สมาชิกนะครับหรือให้ผู้ที่สนใจนะครับที่จะสมัครกับเว็บไซต์ของเราได้ดูนะครับว่า หากคุณทำได้ถึงสิบชั้นนะครับคุณจะมีรายได้ประมาณเท่าไหร่ นะครับลองมาดูกันนะครับผม นี่คือรายได้นะครับอีกหกชั้นนะครับที่เหลือนะครับผม คำนวณมาให้แล้วนะครับลองคำนวณเล่นๆนะครับถ้าคุณเอารายได้ตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งนะครับบวกชั้นที่สองชั้นที่สามไล่ลงมานะครับจนถึงชั้นที่สิบ นะครับท่านจะมีรายได้ประมาณ เท่าไหร่ในเดือนนั้นๆนะครับแต่ใน การจะมีรายได้นะครับหรือการที่จะได้รับค่าคอมนะครับคุณต้องทำเงื่อนไขง่ายๆของบริษัทเสียก่อน
เงื่อนไขการรับค่าคอมนะครับของเราก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเพียงแค่คุณซื้อสินค้าของทางเว็บไซต์ casetorich อย่างน้อยหนึ่งชิ้นนะครับ แค่นี้คุณก็มีสิทธิ์รับค่าคอมที่เกิดขึ้นในเดือนนั้นๆได้ทุกๆชั้นเลยนะครับผม ผมหวังว่าเว็บไซต์ casetorich นี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางการสร้างรายได้ให้กับทุกๆท่านนะครับ ถึงแม้ว่ารายได้การขายเคสให้กับทางเว็บไซต์ casetorich ของเราจะไม่มาก แต่ผมเชื่อว่ามันสามารถทำให้ท่านมีรอยยิ้ม ได้ทุกๆวันนะครับและท่านก็มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับหากคุณตั้งใจและเชื่อมั่นในเว็บไซต์ของเรา ขอให้ทุกท่านจงเชื่อในศักยภาพของตัวเองนะครับจงเชื่อใจของตัวเอง ถ้าใจเชื่อว่าทำได้ก็ทำได้อย่างแน่นอนครับ
สำหรับคลิปนี้ผมขอจบการบรรยายเรื่องค่าคอมมิชชั่นไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม